สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานะคะ กลุ่ม 4 กลุ่ม
ไอดีบทเรียนโปยเซียนคือยาดมค่ะ
วันนี้พวกเรานะคะจะมานำเสนอเพลงนะคะ ชื่อว่า wow ทศนิยมนะคะ ไปดูกันเลย
ดิฉันชื่อเด็กหญิงพัทธิราแบบเพชรรักเลขที่ 18 ค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงนพดาเจริญสุขเลขที่ 19 ค่ะ ดิฉันเด็กหญิงนวตีเจริญสุขเลขที่ 21 ค่ะ
ฉันเด็กหญิงสุวิศราประกอบหมายเลขที่ 16 ค่ะ
ไม่ถูกทำไม่ค่อยได้
แค่ได้มองทศนิยมผู้นั้นฉันมันก็แพ้ วิธีทำทศนิยมจุดให้ตรงกันแล้วบวกกัน
เห็นไหมมันง่ายนิดเดียว
แล้วเอามาบวกกันมาลบกัน แล้วพูด good girl good boy เย่ถ้าเธอนั้นยอมทำมัน ฉันก็จะไม่
spoil เพราะว่าทศนิยมมันง่าย
โอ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 
ทำเลย ดูเลย ฝึกทำทศนิยมเพราะง่าย มันง่าย แค่ตั้งจุดให้ตรงกันทำแล้วก็ good boy และ good girl ไม่เชื่อจริงๆ ให้เธอนั้นเริ่มทำเลย ว้าวง่าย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 
โอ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 
ตั้งจุดให้ตรงกันแล้วบวกกัน เห็นไหมมันง่ายนิดเดียว แล้วเอามาบวกกันมาลบกัน แล้วพูด good girl good boy ถ้าเธอนั้นยอมทำมัน ฉันก็จะไม่ spoil เพราะว่าทศนิยมมันง่าย
โอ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 ทำเลย ดูเลย ฝึกทำทศนิยม
เพราะง่าย มันง่าย แค่ตั้งจุดให้ตรงกัน
แล้วก็ good boy และ good girl
ไม่เชื่อจริงๆ ให้เธอนั้นเริ่มทำเลย
ว้าวง่าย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 
บ๊ายบาย